ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อืม สะอาด โอเค อันนี้ชุดนอนปูทำไม แต่มันใส่สบายมาก โอเค อย่างแรกเลยดึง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  ใช้ Snail Mucin ใช้ดีมากเลย อืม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  อันต่อไปใช้ Osmosis อันเดิมไม่ใช้ ประมาณนี้ ที่นี่เวลาเที่ยงคืนสี่สิบ วันนี้ออกไปกินข้าว ก็เลยนอนดึกนิดนึง โอเค ต่อด้วยกวาชา แบบเหมือนตอนนวดไปจะรู้สึก เป็นก้อนอะ คลายมาก ต่อด้วย ของแบรนด์เพื่อนเอง Sarah Ford ซื้อได้ใน ไอ จี เปิดติด ใช้ดีมากอ่ะ ใช้มานี่ ต่อด้วย เอช เอ ใช้เยอะเนาะ ไม่ได้เพิ่งตื่นค่ะกำลังนอน จบด้วยครีม ใช้หลายตัวมากจริงๆ อันเนี้ย อันเนี้ยอาทิตย์ละวันที่จะแบบพอกผิวเลยอะ ผิวจะเหมือนไข่มุกอะเหมือนสีเล็บเลย แต่ปูจะพอกค่อนข้างเยอะเลยอะ มา แต่ผิวเหมือนไข่มุกอะ อากาศที่ แอล เอ แห้งมาก แล้วปูก็จะใช้ กวาชาตัวนี้ซื้อได้ที่ Amazon ยี่สิบเหรียญอะ แต่มันจะได้ยินเสียงไม่รู้ได้ยินไหมลองไหม ตรงที่เป็นก้อนอะตรงที่คุณชอบฉีดโบท็อกอะ แต่ปูจะไม่ฉีด ปูจะกด และตรงคอ ตรงคอจะใช้เรตนอลซึ่งแรงมากปูใช้กันหน้าไม่ได้เลย ใช้กันหน้าแล้วแบบ หน้าสิวขึ้น จะลงที่คอ แล้วตรงแบบบริเวณ อก แล้วก็มือ ปูจะใช้เรตนอล ผสมกับครีมทามือเพื่อทามือ จะได้ไม่แก่ เพราะมันช่วยได้เซลล์แล้วก็ปอกเนี่ย เป็นไงนอนแล้วยังสวยปะ Thank you รักทุกคนมาก ดื่มชาก่อนนะ และลืมอะไรหรือปะ ไอครีมปูใช้ของฟิโลกา ครีมใต้ตานี้สำคัญมาก สระผมทุกวันแม้ทุกวันนะคะพอออกกำลังกาย ก่อนนอนก็จะหวีผม หัวมันเวอร์ แล้วก็นวด โอเค พร้อมนอนละ โอเคเห็นบิวตี้ครีมไข่มุกเป็นแบรนด์ของแฟนคุยงานอยู่เดี๋ยวโป๊ะนึง <laughs> ครีมไข่มุกนี่ไงเซรั่มผมใช้อันนี้ ผมขึ้นจริง เพราะปูเป็นคนแบบต่อผมหนักเหมือนกันนะต่อแบบต่อแบบหนาแล้วต่อแบบฉี่แล้วต่อบ่อยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้แบบใช้ครีมบำรุงมันจะผมจะพังเปิดไฟแป๊บยาเทียมโอเคเฮ้ยง่วงนอนมากดึกแล้วโลชั่นทาผิวจริงยี่ห้อที่ผู้ใช้คือยี่ห้อเนี่ยโอ๊ยนั่งยี่ห้อที่ใช้ทาผิวคือตัวนี้ตัวนี้ใช้ดีสุดแล้วกระดูกนี้เป็นไงเนี่ยง่วงนอนเหมือนกันละเริ่มง่วงก่อนนอนก็จะฉีดสเปรย์หมอนนี้บนหมอนเป็นสเปรย์เมลาโทนินปูจะไม่ต้องกินเมลาโทนินหอมมากเลยที่นี่เที่ยงคืนสี่สิบห้าละพร้อมนอนง่วงนอนอะ Love you guys มานอนบ้างอาเธอร์ไม่ยากไม่ยาก พวกเราพร้อมนอนแล้ว อยากให้เล่าประวัติอาเธอร์ให้ฟังปะ อาเธอร์เป็นหมาที่มีตาข้างเดียว นางโดนทอดทิ้งมาก่อน แล้วปูก็รับมาเลี้ยง โอเค อาเธอร์โดนหมาสามตัวรุมกัด แล้วพอเข้าไปในสถานสงเคราะห์ ตอนแรกเขาแบบ ไม่มีใครรับก็เลยจะแบบฉีดยาให้นางหลับเนาะ ปูก็เลยรับนางมาเลี้ยง เราผ่าตัดกันมาสามรอบ อาเธอร์มาเป็นอย่างนี้ แต่นางคือสุดที่รักในดวงใจปูเลย ว่าไงอาเธอร์ พร้อมนอนปะ เลี้ยงมาปีครึ่ง คือตอนแรกรับมา คือตอนแรกเห็นรูปอาเธอร์ก่อน แล้วพอเห็นรูปอาเธอร์ก็คือเขาอยู่ในกรงแล้วเขาก็ตัวสั่นอยู่อะ แล้วแบบ พอเห็นรูปนางก็แบบสงสารมาก ก็เลยแบบรับมาเลี้ยงใช่ปะ โดยไม่รู้ว่าใน สถานสงเคราะห์อะมันจะมีแบบสัตวแพทย์มือใหม่ใช่ปะ ซึ่งอาเธอร์เขาโดนลุมกัด และสัตวแพทย์มือใหม่ก็ผ่าตัดกับอาเธอร์ โดย เหมือนทดลอง บนสัตว์อะพอนึกออกปะเหมือนทดลองทักษะของตัวเองและฝีมือของตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วเพราะหมอก็ต้องทดสอบ แต่สุดท้ายแบบหมา โดนการรับผ่าตัดที่มัน ทำให้เขาติดเชื้อ และอาเธอร์เกือบตาย ปูก็เลยรับอาเธอร์มาเลี้ยง ตอนนี้น้องมีตาข้างเดียวอยู่ ปูกับอาเธอร์จะนอนแล้วนะอาเธอร์ Say goodnight โคตรรักเลยอ่ะ รักสุดหัวใจจริงๆแบบ และปูช่วยนางผ่าตัดมาสามรอบ จนทุกวันนี้นางหายแล้วว่า โคตรรักเลย ปูรู้สึกว่าหมานิสัยดีกว่าคนน่ะดูดิ เนาะน่ารักอ่ะ รักอ่ะ ดูมันดีดูมันดี ว่าไงอีเธอ ไม่รู้พันธุ์อะไรอ่ะเป็นหมาจากสถานสงเคราะห์ก็เลยไม่รู้พันธุ์นาง แต่แบบรักจริงอยู่แบบ ยิ่งรู้จักหมายิ่งรู้สึกรู้สึกว่าแบบหมานิสัยดีกว่าคนเยอะเลย เดี๋ยวจะนอนแล้วกูไนท์พอที่นี่เที่ยงคืนสี่สิบเก้า ง่วงมากเลย เฮ้ย